ถึงเวลาตัดทุกความช่วยเหลือกัมพูชา ยกเลิกช่วยก่อสร้างถนนที่รัฐบาลลุงอนุมัติ เพราะอาจกลายเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธมาเล่นงานไทย เชื่อว่าหลายคนอาจไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้ในปี 2568 เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองวาระครบรอบความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา 75 ปี แถมนายกแพทองธารและนายกฮุนมาเน็ตก็เพิ่งลงนามข้อตกลงถึง 7 ฉบับเมื่อเมษายน 2568 ที่ผ่านมา ถึงขั้นเปิดตัวโลโก้ฉลองความสัมพันธ์แต่กัมพูชาดันปากปราศัยน้ำใจเชือดคอจนนำไปสู่การสู้รบกัน และไม่มีทีท่าว่าจะจบลงด้วยดี และทำให้คนไทยค่อนประเทศต้องการให้ยุติความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านสันดานโจรยุติความช่วยเหลือทุกด้านยกเลิกทุกข้อตกลงทุกความร่วมมือรวมไปถึงโครงการก่อสร้างถนนในกัมพูชาที่รัฐบาลลุงตู่ไฟเขียวให้ทำวันนี้เจดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยโดยหน่วยงานที่มีชื่อว่าสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านหรือสพพ.ได้ให้ความช่วยเหลือแก่เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเป็นเงินกว่า 4,160 ล้านบาทเงินเกือบทั้งหมดถูกใช้ไปกับโครงการก่อสร้างถนน 3 เส้นทางและ 1 จุดผ่านแดนเพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าการลงทุนของทั้งสองประเทศซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์แบบเต็มข้อร่อเต็มแข้งก็คือบรรดาพ่อค้านายทุนนักธุรกิจใหญ่และโครงการเหล่านี้ดันถูกอนุมัติเห็นชอบโดยรัฐบาลลุงตู่ทั้งในช่วงที่ยังเป็นคณะคสช.และในช่วงรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมิน่าฮุนเซนถึงรักลุงถึงขั้นสวมกอดแบบให้หมดใจในตอนที่ได้พบกับตัวจริงโดย 4 โครงการก่อสร้างที่รัฐบาลลุงสนับสนุนฮุนเซนมี 1 โครงการที่เบิกจ่ายงบประมาณไปถึง 99% ก็คือโครงการพัฒนาจุดผ่านแดนที่สตึงบทซึ่งตั้งอยู่บริเวณด่านถาวรบ้านหนองเอียนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วส่วนอีกโครงการก็ได้มีการเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้วกว่า 30 กว่าเปอร์เซ็นต์และยังอยู่ในระหว่างการคัดเลือกผู้รับเหมาก่อสร้างคือโครงการปรับปรุงถนนหมายเลข 67 ซึ่งจะเชื่อมต่อจากด่านถาวรช่องสงามจังหวัดศรีสะเกษไปยังเสียมราฐระยะทางรวมกว่า 134 กิโลเมตรและแม้ว่าถนนเส้นนี้จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางจากช่องสงามไปยังเสียมราฐจากเดิม 6 ชั่วโมงเหลือเพียง 3 ชั่วโมงนั่นก็หมายความว่ากัมพูชาก็จะมีถนนที่ใช้ลำเลียงอาวุธหนักมาโจมตีไทยเราได้สะดวกรวดเร็วเช่นกันหากเกิดความขัดแย้งรุนแรงในอนาคตส่วนอีก 2 โครงการคือการปรับปรุงถนนหมายเลข 68 ซึ่งเชื่อมต่อจากด่านถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ไปยังโอเสม็ดสำโรงและกอรันระยะทาง 117 กิโลเมตรและการออกแบบถนนหมายเลข 57 ซึ่งเชื่อมต่อจากด่านถาวรบ้านผักกาอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีไปยังพัตบองระยะทางกว่า 103 กิโลเมตรและหากพิจารณาถึงสถานการณ์ความตึงเครียดในปัจจุบันประเทศไทยในฐานะผู้สนับสนุนช่วยเหลือโครงการต่างๆควรตัดสินใจระงับความช่วยเหลือหรือยกเลิกความช่วยเหลือไปเลยเพราะเงินที่เราสนับสนุนทั้งแบบให้เปล่าและปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำแบบที่กัมพูชาผู้กู้ไม่คิดจะใช้หนี้คืนเงินส่วนนี้อาจกลายเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธมาเล่นงานผู้ให้เงินในวันข้างหน้าได้ที่สำคัญต้องยกเลิกโครงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่างๆให้หมดเพราะชาวกัมพูชาที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากภัยสงครามล้างเผ่าพันธุ์กลับตั้งรกรากขยายถิ่นฐานบ้านเรือนบนแผ่นดินไทยไม่ยอมกลับไป และได้ทรยศด้วยการโจมตีให้ร้ายเป็นการตอบแทน และสำหรับความร่วมมือ 7 ฉบับที่นางสาวแพทองธารเพิ่งไปเป็นสักขีพยานเมื่อเมษายนปีนี้ก็ต้องยกเลิกให้หมดตัดทุกความช่วยเหลือทุกความร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการสะพานมิตรภาพบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทที่สร้างเสร็จแล้วและเปิดใช้แล้วต้องทำลายทิ้งมิให้เป็นเส้นทางข้ามมาทำร้ายเรา และโครงการการก่อสร้างสะพานข้ามพรมแดนแห่งใหม่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรียกเลิกไปเลยเพราะคนไทยไม่เสียดายอะไรหากต้องเลิกคบค้าชนชาติทรยศอัปรีจันไหลติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ